สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษา วันนี้เราพบกันในวันศุกร์ที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ สำหรับในช่วงเช้าวันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่กระทรวงวัฒนธรรมจัดมหกรรมวัฒนธรรมแห่งชาติ วิถีถิ่นวิถีไทย สี่ ภูมิภาค เพื่อช่วยให้กำลังใจสร้างงานสร้างรายได้ ช่วยเหลือศิลปินพื้นบ้านและเครือข่ายวัฒนธรรม ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า โดยเริ่มต้นกันที่จังหวัดนครราชสีมา ที่บริเวณลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี จังหวัดนครราชสีมา นายอิทธิพลคุณปลื้ม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมมอบหมายให้นายปรเมศวร์งามพิเชษฐ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงวัฒนธรรม เป็นประธานพิธีเปิดงานมหกรรมวัฒนธรรมแห่งชาติ วิถีถิ่นวิถีไทย พร้อมเยี่ยมชมบูธการจัดแสดงสาธิต และจำหน่ายสินค้าซีพอตและสินค้าทางวัฒนธรรมของชุมชนคุณธรรมในจังหวัดต่างๆ ตามที่รัฐบาลมีนโยบายช่วยเหลือเยียวยา ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยออกมาตรการช่วยเหลือประชาชนและภาคธุรกิจต่างๆ รวมทั้งมอบหมายให้หน่วยงานภาครัฐ จัดทำแผนปฏิบัติการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับประชาชน ชุมชนและประเทศ ซึ่งในส่วนของกระทรวงวัฒนธรรม มุ่งสร้างขวัญและกำลังใจ ส่งเสริมให้ศิลปินพื้นบ้าน ผู้ประกอบการด้านศิลปะวัฒนธรรม ผู้จำหน่ายผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรม และเครือข่ายทางวัฒนธรรม ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า มีพื้นที่ในการแสดงและจำหน่ายสินค้าทางวัฒนธรรม ผ่านโครงการมหกรรมวัฒนธรรมแห่งชาติ วิถีถิ่นวิถีไทย ที่มีเป้าหมายเพื่อสร้างงานสร้างรายได้ ช่วยลดผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า รวมทั้งเป็นการขับเคลื่อนโมเดลเศรษฐกิจใหม่ บี ซี จี ในเรื่องเศรษฐกิจสร้างสรรค์และการท่องเที่ยว เชิงประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม โดยเฉพาะการส่งเสริมและเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมไทย และผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมได้แก่ สินค้าและบริการทางวัฒนธรรม ในกลุ่มผลิตภัณฑ์วัฒนธรรม และสินค้าทางวัฒนธรรมของชุมชนคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ขับเคลื่อนด้วยพลังบวรในจังหวัดต่างๆ นายปรเมศวร์กล่าวต่อว่าโครงการมหกรรมวัฒนธรรมแห่งชาติ วิถีถิ่นวิถีไทย จัดขึ้นทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาค โดยภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดนครราชสีมา ภาคกลางและภาคตะวันออก จัดขึ้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในวันที่ หนึ่งถึงสี่ เมษายนนี้ ณ สนามวัดพระราม มีกิจกรรมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้าน เช่น ลิเก งิ้ว ลำตัด เพลงเรือ เพลงอีแซว ละครชาตรี วงดนตรีลูกทุ่ง รำวงย้อนยุค เป็นต้น ภาคใต้จัดขึ้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชในวันที่ เจ็ดถึงเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ สนามหน้าเมือง อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช มีกิจกรรมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้าน เช่น การแสดงโนรา หนังตะลุง ลิเกฮูลู เพลงบอก และลิเกป่า ภาคเหนือจัดขึ้นที่จังหวัดเชียงรายในวันที่ สิบถึงสิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ สวนตุงและโคมเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบห้า พรรษา เทศบาลนครเชียงราย มีกิจกรรมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้าน เช่น การแสดงขับซ้อล้านนา สล้อซอซึง ทั้งนี้แต่ละพื้นที่จะมีการจัดบูธจำหน่ายสินค้าซีพอตและสินค้าทางวัฒนธรรมของชุมชนคุณธรรมในจังหวัดต่างๆด้วย สำหรับส่วนกลางที่กรุงเทพมหานครคาดว่าจะจัดกิจกรรมดังกล่าวขึ้นในเดือนมิถุนายนนี้ อย่างไรก็ตามกระทรวงวัฒนธรรมได้กำชับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดทุกแห่งที่เป็นพื้นที่จัดงานให้ปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทั้งนี้สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนวัฒนธรรม หนึ่งเจ็ดหกห้า
กระทรวงวัฒนธรรมเองนั้นถือว่าเป็นกระทรวงที่มีความสำคัญหลักนะครับในการที่จะช่วยกันในการส่งเสริมในเรื่องของการสืบสานรักษา วัฒนธรรมอันดีงามพื้นบ้านของเรานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในปัจจุบันที่ เรานั้นมีปัญหาในเรื่องของเศรษฐกิจในเรื่องของการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับซึ่งทางรัฐบาลเองเนี่ยก็มีนโยบายต่างๆในการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจในหลายวาระด้วยกันนะครับสินค้าและบริการทางวัฒนธรรม สินค้าชุมชนของพี่น้องชุมชนคุณธรรมที่ขับเคลื่อนโดยพลังบวรนะครับตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่จะได้นำมาเผยแพร่ในวันนี้
สอง หนึ่ง เอาละครับตอนนี้นะครับพิธีเปิดงานมหกรรมวัฒนธรรมแห่งชาติวิถีถิ่นวิถีไทยภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเราได้เปิดขึ้น